โยวัสซ่าสวัสดีวัยรุ่นเมกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Fire Warrior 2 นะทุกผู้ชมนะโคตรตรึงเป็นเกมแนว shooter FPS โคตรมันโคตรตึงสามารถเล่นโหมดซอมบี้แบบนี้ได้นะนี่ใครเหลือรอดเป็นผู้สุดท้ายนะครับก็ จะเป็นผู้ชนะไปนะฮะท่านผู้ชมนะเราจะต้องต่อสู้กับพวกซอมบี้แล้วก็พวกนั้นเหมือนโหมดฟาโรใน Xshot อะคนดูนะฮะโคตรตรึงแล้วก็มีให้เล่นในส่วนของโหมด FPS Shooter นะเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะครับอันนี้ผมเล่นในส่วนของโหมดซอมบี้อยู่นะคนดูนะโคตรมันอะเอาเดเอาเดลิงก์โหลดเกมนี้อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเด้อสำหรับใครที่อยากโหลดมาเล่นนะครับน้องๆนะโคตรตรึง โหดเกินโหดเกิน หล่อเลยกระเถยบอก มาว่ามาว่า เฮ้ยอยู่ข้างล่างเต็มเลย นี่ นี่เอาดิ เฮ้ยมาว่ามาว่าต่อกันเลยดีกว่าคนดูโอ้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 มันโดนยิงเรารัวๆเลยเว้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเกินไปเนี่ยแต่ว่ามันเซิร์ฟมัน ping ๆหน่อยนะคนดูว้ากำลังจะเคลื่องระเบิดใส่เลยแม่งไง ไอ้คิงไอ้ตริงติงตรังตริงตึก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 เฮ้ยมันโยนมาจากตรงไหนนั่นน่ะนี่นี่นี่ หย่อนตีมมีออมเมมเบอร์หรือเปล่า ไม่โดนใครเลย <laughs> หัวทรีหัวตรึงอ่ะพี่ผมก็พยายามเดินไปใส่มันก่อนนะคุณดูนะ เย้ อย่ามามีกระแหลมกับพี่นะน้องอ้าวคุณติดบั๊กอะไรนี่เกม อันนี้มันเปิดให้เล่นอย่างเป็นทางการนะมันมีภาคแรกด้วยนะอันนี้ภาค2เปิดใหม่ล่าสุดเลยปีนี้ โอ้ยผมหาที่ลบก่อนมาดูเดตุยเย่ เปิดก๊อกก่อน เอาว่าเอาว่า รอครับรอเปิดรอเปิด รอมาดูดมารอมาดูดมา เอาไปไหนนะเมื่อกี้นี่ มันอยู่ไหนกันนะ กูอยู่กับลุงพลกูเต้นเต่างอยสัตว์ ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No 1 เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย มาดีมาดี เดี๋ยวแป๊บนึงผมคนดูผมจะหยอด skill ลงไปสักหน่อย นี่ ดึงแบม โดนไหมน่ะ สวยสวยเพื่อน โอ้โหเรียบร้อยดิอย่างงี้กูอยู่กับลุงพลกูเต้นเต่างอย นี่ดินี่ดิสวยสวยสวย สวยเพื่อน กูอยู่กับลุงพลกูเต้นเต่างอย กูทำพวกมึงตาลอย โดดโดดตึงๆโดดตึงๆเอาดิเอาดิ สวยเข้าอยู่เข้าอยู่ สวย ว้าแม่งเอ้ยมันระเบิดตัว <laughs> ตายเลยเหรอ เอ้ยกูตรึงกูตรึง ตรึงปีเปรี้ยเลยอ่ะพี่ อันนี้นะคนดูผมเพิ่มปุ่มหน่อย โอเค แฟนคนน่ารักจังเลยครับเจอแบบนี้ก็ตุ๋ยดิครับ เฮ้ยเอาดิเพื่อนอันนี้มันกำลังไล่อยู่นะฮะท่านผู้ชมนะหมดนี้เฮ้ยเอาทำไมแชทมาจากไหนนี่อะไรนี่แชทอะไรนี่ สับเลยดิสับเลยดิสวยสวยอย่างงี้ก็ตายนี่เป็นไงนะเรียบร้อยครับฝั่งปีศาจเป็นผู้ชนะ ตัวตรึงแป๊บนึงผมเตรียมปุ่มก่อน มา กูอยู่กับลุงพลกูเต้นเต่างอย กำมัดซ้ายกูไม่ค่อยถนัด แต่ว่าหมัดขวากูทำพวกมึงนอนหลับ ว้าว เฮ้ยโอ้โหได้เป็นซอมบี้ได้ไงเนี่ย my friend กูอยู่กับลุงพลกูเต้นเต่างอย ดึงดึง อ้าว เกมเดินยากจังวะโอ้จะตายละ เย้ โอ้ย หลบก่อนครับเย้ ว้า <laughs> มันมีคนมองเห็นว่าแม่งเอาปืนอ๋อนั่นมายิงผมเลยอ่ะ อ้าว ใส่นะใส่นะอุ้ยอุ้ยมัน warp มัน warp เอาเดี๋ยวเดี๋ยวแต่เพื่อนเราไวกว่าเรียบร้อยแตกหนึ่งสวยพี่สวย กูอยู่กับลุงพลกูเต้นเต่างอย นี่เดี๋ยวเป็นไงนะเก็บสอง <laughs> วู้ หลบเว้ยหลบเว้ย เดี๋ยวแป๊บนึงปุ่มผมมาแล้วเพิ่มดีๆก่อน โอเค เฮ้ย นี่เปิดเกาะยักษ์ซะหน่อย เอาโหลด skill ก่อนครับคนดูนะตอนนี้ นี่ ก็อยู่กับลองพ้นกูตรินเต่างอย โดดไปฮะ ไปเดี๋ยวเพื่อนหาทางขึ้นก่อนตรงนี้ ประมาณซ้ายกูไม่ค่อยถนัดเฮ้ยมันลงไปข้างล่างแล้ว ไหนมันอยู่ไหน ไปด้านบนด้านบน หลุมเนี่ยหลุมเนี่ยโอ้เราเป็นปีศาจเราต้องลุม โอ้มันเข้ามาเก็บเพื่อนเราทีละคนเลยนี่ว่ะ เฮ้ย หายไปรัวๆ เฮ้ยอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง แบมเรียบร้อย ไหนอีกตัวหนึ่ง เปิดหมดคลั่งแป๊บ มันอยู่ไหนอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาดิเอาดิ นี่กูอยู่กับลุงพลกูเต้นเต่างอย แห่ สวย เอามามามา นี่ดินี่ดิเอาดิ สวยสวยยังได้อยู่เฮ้ยทำไมเพื่อนเรามันยืนนิ่งอย่างวะมึงยืน AFK ทำไมกันวะเนี่ย เพียม โดดขึ้นไปครับ อันนี้แม่งเล่นสเต็ปจุกว่ะโอ้ยแพ้เลย โหดจะจัดโหดจะจัด อยู่กับลุงพลกูเต้นเตางอย โดดไปฮะ ปั๊บ โอ้มี skill เปิดเกาะแล้วด้วยนี่หว่าคนดูนะ อย่านะอย่านะ เฮ้ยไม่มีแจ็คพอตว่ะโอเคได้อยู่อย่างงี้ เย้
弹夹空了，换弹。
มันจากพุทธเหรอ ระวังล่วงนะนี่คนดู มึงสนใจจะฝั่งนั้นเนาะเผื่อมันมาฝั่งนี้นะ บูทเกราะบูทเกราะ สวย กระสุนจะหมดนะนี่ยิงนานไปนี่ แตก เฮ้ยถ้ายิงมันตายเราได้กระสุนเพิ่มนี่หว่าคนดู เออเอาว่ะเอาว่ะ สวยสวย ไม่ใช่ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop No 1 เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย ได้กระสุนเพิ่มแล้วนะกระสุนมด ว้าเป็นซอมบี้พอดีเลย นี่เลยเก็บสองว้า <laughs> ก็ได้อยู่นะก็ได้อยู่นะวงแตกก็บอกเลย เอ็งไอเอ็งไอเอ็งอา
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาดิเอาดิ เอามาเอามากูอยู่กับลุงพลนะกูเต้นเต่างอย อุ้ย มาดิมาดิ สวยสวยสับได้อยู่โอ้ยโดนหุ่นมันระเบิดใส่ <laughs> ตายเลย เอาดิดิคือตรีคือตรึงมันอยู่นะคนดูหมดนี้ แต่มันนานอยู่นะครับ ผมเล่นมาหมดนี้8 นาทีแล้วนะคนดูนะ เย้เอาดิเอาดิ สวยโคตรึงโคตรก๊อต จบยังนะจบแล้วนะครับ5 แมตช์พอดีเลยนะ มาว่าต่อเลยนะครับคนดูแต่ปิงมันเยอะอยู่นะปิงประมาณ300กว่านะคนดูนะ ต้องหา VPN ดีๆ แล้วยู booster มันไม่ลิดขึ้นนะเกมนี้ผมก็ไม่เข้าใจเพราะอะไร เอาดีเอาดีตายไหม เอาดีเอาดีเก็บไปแล้วครับ
又一个敌人倒下了。
ถ้า ping น้อยๆนี่บอกเลยเซ็ตผม อันนี้ ping 300กว่าวะละ มาดิมาดิหัวจาดหัวจาด ปิงไม่เกี่ยวใส่เดี่ยวได้หมด ปิงไม่เกี่ยวใส่เดี่ยวได้หมดเว้ย โอ้ ไม่มีปุ่มนั่งนะนี่เกมนี้ <laughs> เกมนี้ไม่มีปุ่มนั่งนะครับอุ้ย อันนี้เล่นสไนซะด้วยนะ ออกหัวตึงๆสวย โอ้ยอันนี้ยาเก็บยาซะหน่อย นี่เลยกูอยู่กับลุงพลกูเต้นเตางอย
小心，有狙击手出没。
โอ้กระสุนหมดแล้วมันต้องใช้วิชาดาบสามมัน ว้าวว้าวตายตายตาย
你们想阻止我吗？
<laughs> ชาดาบสามมัน นี่เลยล่วง ดาบสามมัน นี่นี่โกตึงเข้าไปเฟี้ยวโชว์กระเจียวที่บ้านนี่ ว้า ก็จะดิ้นมุมเสา กูอยู่กับลุงพลกูเต้นเต่างอย สวยแตกสักทีเถอะ โอ้ย very good
弹 夹空了，混蛋！
หัวจานหัวจะจานคนดู นี่ต้องลากโดนหัวนี่ตายง่ายมากเลยนะปืนนี้แต่มันดีดนะครับคนดู มันกระสุนมันดีดหน่อย เออยามาดิ สวยเพื่อน ถ้าเล่นล็อกกลางนี่ถือว่าโอเคอยู่นะ เฮ้ยซ้ายมา กูอยู่กับลุงพลกูเต้นเต่างอย นี่เนี่ยครับสวยโอ้ยไม่ตาย
弹夹空了，换弹！
มึงกินอะไรมาเนี่ยมึงกินไวเบเนียมเหรอน้องยิงไม่ค่อยอยากจะตายเนี่ย โอ้มันยิงถึงหน้าบ้านมึงเลยเฮ้ย โอ้ปืน กระสุนหรือสถุนนี่ยิงไม่โดนใครเลยโอ้ยนี่ช่างกล้านะ
我回来了，我们一起战斗吧！
มาบุกถ้ำเสือเลยนะน้องยิงกระโปรงเปิดนะบอกก่อน โอ้โหปืนอะไรอ่ะพี่ ยิงโคตรแรง
我回来了，我们一起战斗吧！
โปรล็อกหัวเปล่าวะโอ้ยเจ๊กแม่งชอบเล่นโปรดา นี่ สวย
弹夹空了，换弹！
นี่โดนอยู่โดนอยู่สวยลากหัวตึงๆเลิกโปรเทคไม่ไหนตายบอกเลยกระโดดยิงแบบตึงๆกระโดดยิงแบบฟงหวิน เย้ สวยว้าโดนต่อยตูดตุยตูด
阎王让我五更死，
อยู่กับลุงพลกูรู้เต้นเต่างอย
可惜现在才三更。
ลากหัวคมๆครับ นี่เป็นไงล่ะ นี่เป็นไงล่ะ ตึงเปรี้ยตึงเปรี้ย โคตรึงโคตรึงวู้ฮู้ นี่เนี่ยเป็นไงล่ะเก็บสองได้เลยนะนี่ สวยกูอยู่กับลุงผลกูเต้นเต่างอย
弹夹空了，换弹！
<laughs> นี่เลยอ้า โอ้พี่ก็โหดพูด นี่เล่นอย่างกับนักแข่งอีสปอร์ต เอาจริงจังแท้จริงจัง gaming เอ้ยตายอีกแล้ว โอเคนะครับท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับตัวเกม Fire Warrior นะท่านผู้ชมนะ Fire Warrior 2 นะครับลิงก์โหลดเกมนี้อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะสำหรับใครที่อยากโหลดมาเล่นก็ไปโหลดกันมันได้เลยนะฮะสำหรับวันนี้พี่โก้ขอตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้ามีเล่นทั้ง iOS ก็ Android นะส่วน iOS ที่ต้องย้ายไปที่ store จีนนะท่านผู้ชมนะผมจะทำคลิปสอนโหลดเนาะ ไปโหลดกันมาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้พี่โก้ขอตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้าโคตรหล่อโคตรตึง ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย